เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่เกม Pet Simulator นะครับผม อ่ะ หลังจากอัปเดตนะฮะ ได้มาฟาร์มสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ก็เข้าใจลึกซึ้งนะฮะ ว่ามันฟาร์มยากนะครับผม และตัวคิ้วตัวใหญ่อีกหนึ่งตัวนะฮะ ที่เป็นชิบะมาอยู่ในฟองที่ hardcore ด้วย ก็ยากเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ที่จะหามันมาได้นะครับ ต้องคนที่แบบมีดวงกันจริงๆนะฮะ ตีมาตั้งนานนะครับ กว่าจะได้แต่ละ billion นี่ค่อนข้างทรหดครับ ผมมีอยู่ เก้าสิบเก้า billion ฮะ เปิดแป๊บเดียวจริงๆเลย หมดนะครับ ตอนนี้นะฮะ ผมจะหาตัวที่เป็นเจ้า Legendary Monkey นะครับ เป็น Chef Monkey นะฮะ ให้มันเป็น rainbow เยอะที่สุดนะครับ เพื่อจะเอาไป skill เป็นการ์ตูนคอย V นะฮะ แล้วก็ได้ secret ได้ก็ดีนะ <laughs> secret ออกยากมาก ผมบอกเลยผมเปิดในโลกปกติออกยากมากๆครับ วิธีที่เราจะหานะฮะ ผมจะไม่ได้ใช้ไข่ฟองนี้ในการหานะครับ ผมจะเอาไข่ในอีเวนต์ในการหานะครับ ไข่ที่เราจะหากันนะครับ จะอยู่ที่ rainbow นะครับผมในอีเวนต์เลยหาง่ายๆ ซึ่งตัวที่เราจะเปิดรับก็คือ Legendary นะฮะ เปิดรับไปเลย แล้วเราเปิดไข่ทองนะครับ เปิดไว้เลยนะฮะ Legendary เดี๋ยวเราเอาไปฟิวกัน ไป ลุย เอาละครับ ตอนนี้ก็เปิดมาจนกระเป๋าเกือบเต็มแล้วนะ เดี๋ยวเราไปที่ฟิวกันเลยนะครับ การฟิวนะครับผม ใช้ตัวที่เป็นตัวทองนะครับ rainbow ถ้ามี rainbow ก็ได้นะฮะ rainbow สี่ตัว นี่นะครับ มันจะได้เป็น monkey shape เลย rainbow สี่ตัว ส่วนถ้าเป็นตัวทองนะครับ สิบเอ็ด ตัวครับผม เดี๋ยวผมแป๊บนึง ผมอยากลอง สิบ ตัวมากเลย อ่ะ สิบ ตัวก็ได้ การันตีหรือเปล่า แค่นั้นแหละ อ่ะ สิบ ตัวนะฮะ อ่ะ ตัวทองใช้ สิบ ตัวนะครับ แปด ตัวผมลองแล้วนะฮะ ไม่ติดนะครับ ติดเป็นตัวอื่น มา เดี๋ยวเรามาคราฟกันเลยเอาละครับ ตอนนี้ก็ฟิวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็นิ้วแทบหงิก <laughs> บอกเลยนิ้วแทบหงิก อ่ะ นี่ครับ ตัวที่ Legendary ที่ผมได้มานะฮะ มันแตกออกเป็นตัว shiny หนึ่งตัว แล้วค่อยไปเข้า Dark Matter ก็ได้มาประมาณเท่านี้นะฮะ ส่วนตัวรองทุกตัวนะครับ ก็ฟาร์มอยู่ที่ไข่อีเวนต์เหมือนเดิมนะครับ หายังหาตัวใหญ่อยู่นะฮะ เดี๋ยวผมค่อยเอาไปใส่ Dark Matter แล้วก็ไปหามาเพิ่มทีหลังนะครับ แล้วก็จะเอาไปการ์ตูนคอยวี ส่วนคลิปนี้ก็มาสั้นๆแค่นี้ฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ จุ๊บๆจ้ะ